พร้อมกันครับ เราจะตั้งนะโมสามจบพร้อมกันก่อนที่จะกล่าวบทขอขมาต่อพระเถระครับ พร้อมกันเลยครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กล่าวตามผมนะครับมหาเถเร
มหาเถเร
ปมาเทนะ
ปมาเทนะ
ทวารตเยนะ
ทวารสเยนะ
กตัง
กัตตัง
สัพพัง
สัทธัง
อปราทัง
อปราทัง
ขมะทะโน
ขมะทะโน
พันเต
พันเต
ด้วยความประมาทพลั้งพลาด
ด้วยความประมาทพลั้งพลาด
ไม่ว่าจะโดยกาย
ไม่ว่าจะโดยกาย
วาจา
วาจา
หรือใจ
หรือใจ
ความผิดพลาดอันใด
ความผิดพลาดอันใด
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้แสดงล่วงเกิน
ได้แสดงล่วงเกิน
ต่อองค์หลวงปู่แสง
ต่อองค์หลวงปู่แสง
ผู้เป็นพระมหาเถระ
ผู้เป็นพระมหาเถระ
ขอหลวงปู่แสง
ขอหลวงปู่แสง
ท่านผู้เจริญ
ท่านผู้เจริญ
ได้โปรดยกโทษ
ได้โปรดยกโทษ
ในความผิดล่วงเกิน
ในความผิดล่วงเกิน
ทั้งหลายเหล่านั้น
ทั้งหลายเหล่านั้น
แก่พวกข้าพเจ้า
แก่พวกข้าพเจ้า
ด้วยเทอญ
ด้วยเทอญ
กราบ ที่หมอปลายกคนหนึ่งขึ้นก่อน แล้วก็กราบ สองท่านกราบอีกคนหนึ่งครับกราบสามครั้งครับ
น้องสองคนที่ไปเนี่ยมันเริ่มเกิดการกลัวเกิดขึ้นเพราะเนื่องจากว่า มีพระผู้ชายเยอะ และมีต้นไม้เยอะประมาณนั้น เราก็เลยวานน้องแคทนะซึ่งน้องแคทเนี่ยไม่ได้รู้อะไรเลย ให้ไปเป็นเพื่อนเท่านั้น แต่ปรากฏว่าพอไปถึงแล้วเนี่ย เขาเรียกน้องแคทเข้าไปแทนมันก็ยังเป็นภาพที่ปรากฏตามที่เราเห็นในคลิปซึ่งผมกล้ายืนยันว่าผมไม่ได้มีการไปสร้างหลักฐานทั้งสิ้น แล้วแคทก็ไม่รู้เรื่องนี้นะแต่ทีเนี้ยถามว่าบุคคลแต่ละบุคคลเนี่ยเรามีหน้าที่แตกต่างกันซึ่งไองานตัวเนี้ยทุกคนในเนี้ยไม่รู้ส่วนกันเนี่ยก็มีหน้าที่ในการติดต่อประสานงานกับเจ้าหน้าที่กับเบลนะส่วนที่มีคลิปของเบลเนี่ยคือผมอะไม่ให้เครียดก็ให้เบลเนี่ยพากย์ฟุตบอลไปส่วนภรรยากับทนายไพศาลเนี่ย เราเป็นทีมกันแต่ทุกคนเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยผมน้อมรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวซึ่งสื่อเนี่ยไม่รู้ เข้าใจนะแต่ก็พยายามให้ช่องอื่นเนี่ยทำเป็นบทลงโทษมั่ง ซึ่งเมื่อคืนพอผมรู้ว่า ตัวของน้องเนี่ยโดนไล่ออกนะฮะผมก็โทรไปหาผู้บริหารก็คนหนึ่งผมก็อธิบายให้ฟังแต่เขาไม่ฟังผมแล้ว แต่ผมก็อธิบายว่าผมก็ต้องแสดงความรับผิดชอบเพราะเรื่องนี้ที่ไอ้แคทมาโดนไล่ออกเนี่ย มันเกิดจากหมอปลามันไม่ได้เกิดจากตัวสื่อมันเกิดจากหมอปลาคนเดียว ผมก็บอกว่าถ้าอย่างนั้น ผมก็แสดงความเรียกว่าสปิริตผมก็จะไม่ขอร่วม เกี่ยวข้องกับช่องคุณอีกต่อไป
คือก่อนอื่นต้องขอโทษอย่างที่บอกว่าเมื่อกี้ได้ขมาไปแล้วขอโทษหลวงปู่แสงแล้วก็น้อมรับ ความผิดตรงจุดนี้แล้วก็จะทำตัวเองให้ ไม่ก้าวร้าวแล้วก็หยาบโลนแล้วก็ ให้มีเหตุผลแล้วเลิกปากหมาและเลิกใจร้อนจะทำให้ได้แต่ยังไม่รับปากว่าทำได้เลยถ้าทำได้เลยเนี่ยตอแหลแน่นอนขอโอกาส จะทำให้ได้แต่ก็ขอบคุณประสบการณ์ครั้งนี้ มันสอนให้เราแบบได้เย็นและได้รู้อะไรเยอะไม่รู้ว่าคำขอโทษของใครมันต้องขอโทษขนาดไหนแต่สำหรับหนูตอนเนี้ย หนูเจ็บและหนูขอโทษ